สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูฝันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ในวันนี้คุณครูฝันจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ คอมพิวเตอร์ คืออุปกรณ์เทคโนโลยีที่มีประโยชน์มากมาย เช่น ใช้สร้างงานเอกสาร ค้นหาข้อมูล วาดภาพ ซึ่งคอมพิวเตอร์มีอุปกรณ์สำคัญดังนี้ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้แก่ จอภาพ เมาส์ แป้นพิมพ์ ตัวเครื่อง แล้วก็ลำโพงค่ะ จอภาพ เป็นอุปกรณ์สำหรับแสดงข้อมูลเป็นตัวอักษรหรือรูปภาพ ซึ่งจอภาพก็จะมีหลากหลายรูปแบบได้แก่ จอภาพแบบ ซี อาร์ ที ซึ่งเป็นจอภาพแบบเก่า จอภาพแบบ แอล ซี ดี ซึ่งนิยมใช้ในปัจจุบัน ซึ่งมีภาพที่คมชัด ขนาดเบา และจอภาพแบบสัมผัส มีการประมวลผลโดยการใช้นิ้วสัมผัสค่ะ เมาส์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้คลิกเพื่อเลือกสิ่งที่ต้องการ ซึ่งเมาส์ก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ได้แก่ เมาส์แบบมีสาย เมาส์แบบไร้สาย แล้วก็เมาส์แบบปากกา ซึ่งจะเอาไว้ใช้ในการวาดภาพและงานกราฟิกค่ะ แป้นพิมพ์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้พิมพ์ตัวอักษร ตัวเลข เครื่องหมายต่างๆ มีทั้งแบบมีสายและแบบไร้สายค่ะ ตัวเครื่อง เป็นส่วนประกอบหลักที่ใช้ควบคุมการทำงานทั้งหมดของคอมพิวเตอร์ ซึ่งภายในตัวเครื่องประกอบด้วย ซี พี ยู คือหน่วยประมวลผลกลางของคอมพิวเตอร์ เปรียบเสมือนสมองที่คอยทำหน้าที่ในการตัดสินใจ หรือคำนวณข้อมูลคำสั่งที่ได้รับมา เมนบอร์ด เป็นแผงวงจรหลักที่มีความสำคัญ ซึ่งมีหน้าที่คอยควบคุมและจัดการให้กับอุปกรณ์ต่างๆทำงานเชื่อมโยงกัน การ์ดแสดงผล เป็นอุปกรณ์ที่รับข้อมูลเกี่ยวกับการแสดงผลจากหน่วยความจำมาคำนวณและประมวลผล จากนั้นจึงส่งข้อมูลในรูปแบบสัญญาณ เพื่อนำไปแสดงผลยังอุปกรณ์แสดงผล ฮาร์ดดิสก์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกข้อมูลหรือเก็บข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ แรม หน่วยความจำหลักของคอมพิวเตอร์ เป็นส่วนประกอบสำคัญที่มีผลต่อการทำงานและความเร็วของเครื่องคอมพิวเตอร์ Power Supply เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับคอมพิวเตอร์ ลำโพง เป็นอุปกรณ์สำหรับแสดงเสียง สรุปนะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็ได้แก่ จอภาพ เมาส์ แป้นพิมพ์ ลำโพง ตัวเครื่อง และในตัวเครื่องก็จะได้แก่ ซี พี ยู เมนบอร์ด การ์ดแสดงผล ฮาร์ดดิสก์ แรม แล้วก็ Power Supply ค่ะ ซึ่งคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ All in One คือการผสานรวมกันระหว่างจอภาพและตัวเครื่องเข้าด้วยกัน ซึ่งบางรุ่นก็จะมาพร้อมกับจอภาพระบบสัมผัส ซึ่งช่วยลดความต้องการในการใช้เมาส์และแป้นพิมพ์ได้ค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนได้เล่นนะคะ คือเกมหาคู่ค่ะ ให้นักเรียนคลิกลิงก์ที่คุณครูส่งให้ผ่านไลน์คุณครูประจำชั้น หลังจากนั้นให้พิมพ์ชื่อนามสกุล ห้องและเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อนักเรียนคลิกลิงก์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมา ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นกดปุ่มเริ่มค่ะ กดปุ่มเริ่มอีกครั้ง ให้นักเรียนจับคู่ภาพและข้อความให้ตรงกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะปรากฏคะแนนขึ้นมานะคะ แสดงว่าเล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนสำหรับการติดตามนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ